สวัสดีครับ ผมนายกันธง เชื้อเมืองแสน ชื่อเล่นชื่อจ่ายครับ เรียนจบจากโรงเรียนสาธิตมศวปทุมวันมาครับผม ติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตโรงพยาบาลเลิดสินครับ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยครับเพราะผมก็แอบงงๆนิดนึงเพราะว่าตอนสอบความจริงผมแอบหลับไปด้วยแป๊บหนึ่งตอนวิชาวิทย์เพราะว่าชีวะเขียนไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ วันนี้มาเรียนคอร์สความถนัดแล้วก็สัมภาษณ์แพทย์ครับ ช่วงเช้านะครับเราก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับความรู้รอบตัวเกี่ยวกับองค์กรต่างๆ ที่จะออกข้อสอบในรอบความถนัดแพทย์รอบนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะสอนวิธีการเขียนเรียงความ วิธีการวาดภาพเบื้องต้นว่าเราควรจะไปในแนวทางไหนครับ หลังจากนั้นก็จะมีการสอนเรื่องจริยธรรมพื้นฐาน ซึ่งจะออกข้อสอบแน่ ๆ อยู่แล้ว ซึ่งจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างตายตัว ถ้าเกิดเรามาเรียนเราก็จะได้ความรู้ แล้วก็พื้นฐานที่มากกว่าคนอื่นครับ ตอนก่อนสัมภาษณ์เนี่ยผมก็ตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เหมือนกัน ผมก็พยายามฮึบๆเอาไว้นะครับ ก็พยายามตั้งใจให้เต็มที่ แต่พอหลังจากสัมภาษณ์เสร็จผมก็รู้สึกว่าผมก็โล่งขึ้นมา เพราะว่าผมก็รู้สึกว่าผมก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับผม ก็วิธีการเตรียมตัวสอบของผมนะครับ ผมก็จะอ้างอิงจากตัว A level มาก่อนเลยว่า A level เราสอบอะไรใช่ไหมครับ ซึ่งพื้นฐานเนื้อหามันก็จะไม่ห่างจากตัว A level มาก ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำผมอาจจะแนะนำว่าชีวะก็ควรจะหาที่เรียนหรือว่าควรจะไปดูเนื้อหาเพิ่มเติมครับ เพราะว่าชีวะเป็นวิชาที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็เดาทางได้ค่อนข้างยากครับสำหรับคนที่สนใจคณะแพทย์ม.รังสิตหรือว่าอยากจะมาลองเรียนดู ผมแนะนำให้มาเรียนที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นี่ก็สอนความรู้ค่อนข้างครบวงจร แล้วก็ทำให้ผมมีความมั่นใจมากก่อนที่ผมจะไปสัมภาษณ์มากๆเลยครับ ได้จริงติดจริงต้อง MST MED ครับผม